คือต้องถามว่าราคาทองคำเนี่ยจะไปถึงแค่เท่าไหน นักลงทุนคงสนสนสนใจประเด็นนี้เป็นหลัก นะคะ ก็คือย้อนให้ดูละกันตอนสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ เมื่อสองปีก่อนเนี่ยนะคะ ราคาทองคำก็ขึ้นไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ นะคะ แล้วก็ช่วงสงครามอิสราเอลฮามาสนะคะ ปีที่แล้วตอนตุลาคมเนี่ย ราคาทองคำขึ้นไปสองร้อย ดอลลาร์นะคะ มันรอบนี้จริงๆเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณราคาทองอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ นะคะ ประเด็นก็คือจะขึ้นอีกประมาณเท่าไหร่ คืออย่างน้อยก็ต้องขึ้นอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์นะคะ เพราะว่าอิสราเอลฮามาสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ผลิตน้ำมันนะคะ รัสเซียเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับสองของโลกนะคะ ทางอิหร่านเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับเจ็ดของโลก ดังนั้นกระทบกับราคาน้ำมันนะคะ เราก็ถ้าเกิดสงคราม ต้องบอกว่าถ้าเกิดลุกลามบานปลายเนี่ย โอเคเราน่าจะมีโอกาสเห็นนะคะ ราคาทองพัน ราคาทองคำเนี่ย สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย ดอลลาร์ก่อนเบื้องต้น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์มันจะลุกลามบานปลายแค่ไหน ก็คงขึ้นอยู่กับสถานการณ์แหละ การเมืองต้องเรียนว่า ประเมินได้ยากมากๆ อ่านใจ ผู้นำสองประเทศ ได้ยากเหมือนกันเนาะว่าเขาคิดยังไงอะ แต่ตอนนี้ถามว่าผู้นำทาง อิสราเอลก็ดูเหมือนไม่ยอมเนาะ ทางทางอิหร่านก็บอกแล้วว่าจะตอบโต้กลับอย่างรุนแรง นะคะ มันตอนแรกเบื้องต้นก็คง สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย ดอลลาร์ก่อน นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์ลุกลามบานปลาย โอเค ก็คงอาจจะต้องมีการปรับ ประมาณราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะคะ ตาม เหตุการณ์ที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ณ ตอนเนี้ย กำลังจะบอกว่ากำลังจะฟอร์มตัวเป็น หูแก้ว นะคะ หูแก้วอย่าไปคิดถึงว่าหูแก้วของถ้วยกาแฟ หูแก้วก็จะแบบ สูงๆนิดนึงนะคะ เขาก็จะมองว่าราคาเป้าหมายของทองถ้าเป็น Cup and Handle จะยังไง นะคะ ดูจาก หนึ่งพัน ขึ้นไป สองพัน ก็คือขึ้นไป หนึ่งพัน ดอลลาร์ใช่ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นได้อีกเต็มที่ก็คือจาก สองพัน บวกไปอีก หนึ่งพัน ดอลลาร์ ก็คือเป็น สามพัน ดอลลาร์ อันนี้ก็คือเป็นทางเทคนิคนะคะ ที่ประเมินไว้ แต่อย่าถามพี่เก๋ว่าจะเกิดขึ้นปีไหน นะคะ แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาเนี่ยตอนประมาณปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วเวลาเราสร้างฐานถ้วยเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ ห้า ปี เป็นไปได้เหมือนกันว่าเราอาจจะเห็น สามพัน ในปีหน้านะคะ หรือว่าอาจจะปี อ ปีอีกสองปีข้างหน้าก็ได้นะคะ มันก็หรือว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ปีนี้ก็ได้นะคะ หูแก้วก็อาจจะแบบแหลมขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยทางเทคนิคที่มองว่าราคาทองคำมีโอกาสขึ้นไปได้ถึง สามพัน ดอลลาร์ค่ะ
พี่เก๋มองยังไงคะ ทองคำไทย ห้าหมื่น ปีนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ที่ไกลเกินไปหรือเปล่าคะ
ห้าหมื่น ราคาทองสปอตตลาดโลกจะอยู่ประมาณสัก สามพัน ดอลลาร์นะคะ คือต้องบอกว่าที่ที่ผ่านมาปีนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แหละนะคะ ก็คือตอนแรกก็ สี่หมื่น บาทก็ดูเหมือนจะแบบเยอะๆไปหรือเปล่า นะคะ แต่ว่า ห้าหมื่น บาทก็อาจจะมีลุ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าดูกราฟทางเทคนิคแล้วก็มีโอกาสที่เราอาจจะเห็นประมาณสัก สามพัน ดอลลาร์ ซึ่งอาจจะเป็น ในปีนี้อ่าหรืออีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า นะคะ ก็ ก็ยังมีโอกาสลุ้นอยู่นะคะ